เอาแล้วได้ครับมื้อนี้ มายามเบ็ดตอนเช้าครับ มันจะหมานบ่ครับ เบ็ดขั้นไม้ไผ่ครับผม เอาละครับนี่ตัวนี้ครับเห็นบ่ ขั้นไม้ไผ่เลยครับนี่ ไม้ไผ่ตัดลำเลย มื้อเช้ามีดึงขั้นหนึ่งครับเบ็ดลาเลยครับ เสือกบ่ขาดแต่เบ็ด ไหนน้อน้อโอ้ อย่างน้อคือขาวจุมพูนแต่พี่น้อง เบิ้งครับเบิ้ง นั่นล่ะ ไม่อยู่หรอวะ ใส่จะได้เดินลงไปหรือมั้งเนี่ย อืออืออือ โอ้ยเนาะว่าแต่ติด เอา พ่อได้ปนอยู่ดอกมั้งตัวนี้ก็ได้ ครับปนใหญ่ไปเลยแต่ว่าตัว ตัวที่ว่าดึงโอ้ปากปลากดครับปลากด ปลากดปลากด ตัวที่ว่าดึงเบ็ดล่านั่น ตัวหันโอ้ยเบ็ดล่าเลยครับพี่น้อง นายก็คือขาวชมพูแท้ ใช่ละ พันจังไหนเนาะเนาะ โอ้ยอยากลงน้ำเลย อือปรากฏปรากฏ โอ้ยหญ้าไว้พี่น้องเอ้ยถอนยาก เอานี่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  โอ้ เนาะ จิตมันมินตัวนี้ ตกน้ำซะเนาะเนาะ อืม อืมเอา ได้แล้วครับปรากฏ น้องน้อง น้องน้อง โอ้ยนี่ นะครับกินมินมินซ้ำนะครับ ปรากฏครับปรากฏ นี่ เอาโอเคครับ ได้ละแต้มหนึ่งมื้อเช้านี่ปลาคอใส่ดึงเบ็ด ดึงเบ็ดเบี้ยวเลยครับมื้อเช้านี่สายบ่ขาดครับสายพีอีนะครับ บ่ขาดครับ แต่ว่าเบ็ดนี่เบี้ยวเลยครับ